นายบุญสงค์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเป็นประธานเปิดกองบริหารจัดการเงินค้างชำระ โดยมีผู้บริหารสำนักงานประกันสังคมพร้อมสื่อมวลชนเข้าร่วมพิธีเปิดณบริเวณชั้น 6 อาคารวิทูลแสงสิงแก้วสำนักงานประกันสังคม โดยการจัดตั้งกองบริหารจัดการเงินค้างชำระในครั้งนี้สำนักงานประกันสังคมให้ความสำคัญในนโยบายเร่งด่วนในการติดตามเงินสมทบค้างชำระเนื่องจากปัจจุบันมีนายจ้างค้างชำระเงินสมทบเป็นจำนวนมากจึงได้มีนโยบายเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยให้จัดตั้งกองบริหารจัดการเงินค้างชำระโดยให้เป็นหน่วยงานบริหารจัดการเงินค้างชำระแบบเบ็ดเสร็จครบวงจรอย่างมีประสิทธิภาพในการติดตามหนี้ที่ค้างชำระเป็นการเฉพาะ และสร้างการรับรู้ให้นายจ้างหรือสถานประกอบการให้ความร่วมมือและให้ความสำคัญในการปฏิบัติตามกฎหมายเงินทดแทนและกฎหมายประกันสังคมในการขึ้นทะเบียนประกันสังคมให้ลูกจ้างผู้ประกันตนและชำระเงินสมทบครบถ้วนตรงตามกำหนดเวลาเพื่อนำไปจ่ายสิทธิประโยชน์สร้างความมั่นคงและยกระดับคุณภาพชีวิตแก่ลูกจ้างหรือผู้ประกันตนอย่างยั่งยืน
ก็เลยเป็นที่มาว่าได้ตั้งกองบริหารจัดการหนี้ที่ค้างชำระ เนื่องจากสำนักงานประกันสังคมมองเห็นว่า หากใช้ชุดเฉพาะกิจแต่ละครั้งแต่ละคราว เงินที่นายจ้างค้างชำระจะติดตามเงินที่ค้างนั้นได้อย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญนะครับ หากเราตั้งกองนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้การบริหารจัดการหนี้แต่ละที่แต่ละภูมิภาค แต่ละจังหวัด แต่ละเขต แต่ละสาขา สามารถที่จะใช้ชุดใช้กองเหล่านี้ลงไปออดิตหรือลงไปตรวจสอบ ลงไปจัดเก็บเงินเพื่อนำเงินเหล่านั้นมาจ่ายสิทธิประโยชน์ให้กับนายจ้างและก็ผู้ประกันตนได้อย่างเพียงพอและก็ทั่วถึงครับ